มาดูอีกข่าวหนึ่งอันนี้เป็นที่ฮือฮาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสภ.รัตนาธิเบศร์มีดาราหนุ่มคนหนึ่งนะครับเขาขี่รถเก๋งมาสด้า3แล้วก็ไปเฉี่ยวชนกับคนขับรถกระบะซึ่งเป็นพ่อค้าขายของ เมาแล้วขับไปเฉี่ยวชนเขาหลังจากนั้นไม่ยอมลงจากรถครับทำมึน พ่อหนุ่มขับรถกระบะคนทำมาหากินนะครับเขาก็พยายามที่จะติดต่อตำรวจให้มาช่วยเคลียร์สถานการณ์เพราะอีกฝั่งอยู่ในอาการเมาไม้แล้วก็ไม่ยอมลงจากรถ ปรากฏว่าพอตำรวจมาถึงนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่ยอมลงจากรถซึ่งต่อมาทราบชื่อและสถานะของเขาว่าเป็นดารานักแสดงแล้วก็ น่าจะมาจากตระกูลหรือว่าครอบครัวที่ไม่ธรรมดานะฮะเพราะเขามีชื่อว่าสุรเกียรติบุนนาค ตรวจสอบพบว่าอายุ27 ปี บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะคุณผู้ชมครับ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย อยู่ในอาการเมาไม้ แล้วโทรศัพท์ติดต่อให้แม่มาหาแม่ก็คือเสื้อลายที่พยายามโอบกอดลูกภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือแม่ก็ดีลูกก็ดีเนี่ยนะครับ พอแม่มาถึงเนี่ยพยายามจะลากลูกเนี่ยนะขึ้นรถของแม่ ออกไปจากตรงนั้น เข้าใจครับว่าแม่รักลูกแต่แม่ทำแบบนี้ห่ามมากต่อหน้าตำรวจนี่นักข่าวก็ไปถึงแล้วนะครับ คือพยายามจะลากลูกของตนเองเนี่ยขึ้นรถจะขับออกไปตำรวจบอกแม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่งั้นคุณแม่โดนข้อหาด้วย แม่ไม่ยอมตำรวจก็เห็นท่าทีว่าเอ๊ะจะหนีขึ้นรถก็เลยล็อกลูกชายก็คือนายสุรเกียรติเนี่ยจนล้มลง แม่ก็โอ้โหร้องห่มร้องไห้ทำกับลูกแม่ขนาดนี้ได้ยังไงนู่นนี่นั่น บางช็อตมีตำหนินักข่าวให้คุณมาถ่ายได้ยังไงนู่นนี่นั่นแต่ไม่เคยตำหนิลูกชายของตนเองแม้แต่คำเดียว นี่ถ้าเป็นลูกผมผมไปเจอแบบนี้ผมไปถึงจะตบหน้ามันเลยนะ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเลี้ยงลูกแบบนี้หรือเปล่า ลูกถึงต้องมาอยู่ในสภาพนี้เอาตรงนี้ก่อน แล้วเหตุการณ์เนี่ย คุณผู้ชมดูฮะ จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนประมาณ 5:00 นแต่คุณผู้ชมเห็นสภาพในพื้นที่ไหมแดดมันออกแล้วฟ้ามันสาง กว่าจะมาถึงช็อตนี้นะ4 ชั่วโมง ผมนี่ยอมใจตำรวจเลยนะ ต้องมาเฝ้าต้องมาเจรจาทำอะไรก็ไม่ได้จริงๆเนี่ยตำรวจควรจับใส่กุญแจมือเนี่ยตั้งแต่10 นาทีแรกแล้ว ไม่เป่าก็จับเลย เสียเวลาทำงานทำการคุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะอันนี้กว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย4 ชั่วโมงนะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะมันเสียเวลาชาวบ้านชาวช่องเขา จริงๆนักข่าวก็ไม่อยากมาเสือกหรอกว่ากันตามตรง เบื่อคนประเภทนี้เอาจริง แต่ทำไมแต่เพราะมันเกิดเหตุการณ์ว่าคนที่เมาแล้วขับเนี่ยเบ่งไง ไปบอกกับตำรวจว่ายังไงรู้ไหมฮะบอกว่าพ่อเป็นพลเอก บอกว่าพ่อเป็นพลเอกเดี๋ยวจะสั่งย้ายทั้งโรงพัก เฮ้ยนักข่าวได้ยินแบบนี้ก็ต้องรีบมาตรวจสอบ มันไม่ใช่เล่นๆแล้ว คือถ้าเป็นเหตุการณ์เมาแล้วขับจับทั่วไปเนี่ยนักข่าวไม่ทำข่าวหรอก นี่ฝากบอกไปถึงคุณแม่นะ มีตั้งเยอะตั้งแยะตามด่านคนโดนจับเมาแล้วขับโดนเป่าเข้าห้องขังประกันตัววันพรุ่งนี้ไปสารภาพบาปที่ศาล ศาล ให้ปล่อยตัวออกไปรอลงอาญาคุมประพฤตินักข่าวไม่ทำข่าว แต่นี่คือคุณบอกว่าคุณเป็นเฮ้ยผู้พลเอกเว้ย ขู่จะย้ายตำรวจเว้ย นักข่าวก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของสังคมปล่อยให้คนแบบนี้มาเที่ยวเบ่งมาเที่ยวขู่คนนั้นคนนี้ได้ยังไง แล้วพี่คนนี้ก็อยากให้นักข่าวมา เพราะรถเขาเสียหาย ไม่รู้ว่าจะได้รับการดูแลตรวจสอบเดี๋ยวข้อเท็จจริงบิดเบือนหรือเปล่า เอามันมีตั้งเยอะตั้งแยะพอไม่เป็นข่าวนะครับเสือกว่าพ่อเป็นนายพลจริงขึ้นมาเนี่ยเป็นคนมีหลักมีสีขึ้นมาเนี่ย คู่กรณีซวยสิครับ เห็นมานักต่อนักวันนี้มันต้องเป็นข่าว ไม่งั้นไม่เกิดความเป็นธรรมแล้วนักข่าวแล้วเขาไปทำข่าวเนี่ยเขาไม่ได้อยากรู้จักชื่อเสียงเรียงนามเขาเบลอหน้าเบลอตาให้หมดแล้ว ไม่ได้ต้องการเอามาประจาน เขาต้องทำข่าวเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของคู่กรณีและสังคมและตำรวจ คุณผู้ชมทราบไหมฮะยื้อไป4 ชั่วโมงกว่าจะเป่าได้เนี่ยนะปาไป196มิลลิกรัม ให้ตายเถอะคุณผู้ชมครับ ถ้ามันเป่าตั้งแต่วินาทีนั้นเนี่ยผมว่า200กว่า นะสงสัยมันดูคดีบอสเยอะเนี่ยนะจะเข้าบ้านก่อนใช่ไหม หรือยังไง เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมเหมือนบอสเลยนะคือจะเข้าบ้านก่อนใช่ไหม คือจะบอกว่าเมาหลังขับใช่ไหมหรือยังไง แม่ก็พยายามจะพาลูกขึ้นรถของตนเอง โอ้โหคุณผู้ชมครับ คุณผู้หญิงครับด้วยความเคารพนะ เลี้ยงลูกแบบนี้ไม่ได้หรอกครับถ้าผมเป็นพ่อไหมผมเดินผมตบเลยนะ ผมไม่ให้ขับรถแบบเนี้ย ผมรู้เลยครับว่าเด็กคนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ เพราะขนาดต่อหน้าตำรวจต่อหน้านักข่าวแม่ยังจะลากลูกขึ้นรถให้ได้อะ คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกัน แล้วพวกคุณไม่รู้กฎหมายเหรอ ถ้าคุณไม่เป่าเนี่ยนะกฎหมายเขาสันนิษฐานเลยว่าคุณเมา กฎหมายปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ผมชัดเจนนะผมฝากไปถึงพี่ๆนักข่าวสติงเกอร์จังหวัดนนทบุรีที่ไปทำข่าวนี้ด้วย ผมเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวทีวีเนี่ยนะเป็นผู้ประกาศสื่อหลักเนี่ยนะผมหนุนหลังพวกพี่ คือนักข่าวสติงเกอร์เนี่ยบางครั้งเขาไม่เหมือนพวกผม เขาอยู่หน้างาน เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทำงานขยันขันแข็ง พอเขาไปถ่ายคลิปแบบนี้คุณผู้ชมสังเกตไหมคุณผู้ชมสังเกตไหมทุกช่องอ่ะมีคลิปเหมือนกันหมดอ่ะ เข้าใจยังคือนักข่าวสติงเกอร์เขาลงเสี่ยงพื้นที่แล้วเขาก็กระจายคลิปกระจายข่าวออกไปเขาต้องได้รับการปกป้องผมก็จะยืนหยัดปกป้องพี่เพราะผู้หญิงคนนี้มาบอกว่าคุณเป็นนักข่าวมาถ่ายทำไมเนี่ยนู่นนี่นั่น เอาถ้านักข่าวไม่มาเนี่ยมันจะจบแบบนี้หรือเปล่า4 ชั่วโมงนะครับเนี่ยกว่าจะมาเคลียร์กันได้เนี่ย ยืดฉุดกระชากกัน ตำรวจนี่ผมบอกเลยนะเนี่ยตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยระดับนายสิบเท่านั้นเนี่ย นะอาจจะมีพี่ดาบก็มาช่วยสักคนหนึ่งเห็นไหม เนี่ยไอ้ที่กดอยู่เนี่ยอันนี้นายสิบนะเนี่ย ยังหนุ่มอยู่เลยเนี่ย คือตำรวจเนี่ยเวลาเขาจบใหม่เนี่ยเขาจะ อยู่ในวิชาชีพของเขา นะเขาจะกล้าหาญเขาจะเสียสละ ไฟกำลังแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะสื่อในฐานะประชาชนเนี่ยต้องปัดกวาดไอ้พวกที่ชอบเบ่งไอ้พวกที่ชอบรังแกตำรวจเนี่ยออกไป นะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เมาขนาดไหนเนี่ยคุณผู้ชมดูดิชนชาวบ้านเขาอีก นะ ขัดขืนตำรวจอีกขู่ตำรวจเบ่งใส่ตำรวจอีก ดูสิว่าตำรวจเขาใจดีถ้าตำรวจเขาเอาเป๊ะนะตำรวจเขาดำเนินคดีด้วยดูหมิ่นเจ้าพนักงาน หลายคนเชียร์นะว่าอยากให้พ่อเป็นนายพลจริงๆไม่รู้จริงหรือเปล่า นะยุคนี้สมัยนี้เนี่ย น้องก็รู้อยู่นะว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยกองทัพภาพลักษณ์ของทหารมันก็มีปัญหาในสายตาของคนรุ่นใหม่อยู่แล้ว นะอย่าเที่ยวไปพูดอะไรแบบนี้บ่อยๆนะครับ ตื่นนะน้องนะอายุ27ตื่นซะ แล้วนี่ไม่ทำงานทำการเลยเนี่ยมาเมาแอตี 5วันอังคารเนี่ยนะ คุณผู้ชมว่าไหม มันทำงานบริษัทไหนยังไงเนี่ย นะ ตี 5แล้วยังไม่นอนอีกเนี่ยยังเมาอยู่เลยเนี่ยแล้วจะตื่นไปทำงานไหวไหมหรือไม่ได้ทำงานบ้านรวยหรือยังไง ไม่รู้ผมงงว่าตี 5ยังไม่ทำยังไม่กลับถึงบ้านเลยฮะวันนี้วันทำการไงต้องทำงาน นะครับ อายุ27แล้ว ไม่ใช่เด็กแล้วอีก3 ปีก็30แล้วอะนะ ไม่ไหวเห็นแบบนี้